เปิดโพสต์สุดท้ายสิบเอกชวกรเดชขุนทดก่อนพลีชีพสมรภูมิพระวิหาร วันนี้ค่ะ 9 ธันวาคม 2568 กองทัพบกไทยรายงานยอดกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยและกัมพูชา โดยผู้เสียชีวิตรายที่ 3 ค่ะ คือสิบเอกชวกรเดชขุนทด สังกัดกองพันทหารม้าที่ 11 กรมทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์ค่ะ ที่เสียชีวิตจากการถูกโดรนทิ้งระเบิดของกัมพูชา ขณะเคลื่อนย้ายออกจากบังเกอร์ บริเวณพื้นที่พระวิหารค่ะ บนเฟซบุ๊กส่วนตัวของสิบเอกชวกร มีการเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อวานนี้ 8 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวได้แชร์คลิปที่ทหารกัมพูชารีวิวปราสาทตาควาย พร้อมข้อความประกอบว่าอยากได้ก้อนหินก็เอาไป แต่เราจะเอาแผ่นดินคืน และก่อนหน้านี้ค่ะ เจ้าตัวยังเคยแชร์โพสต์เกี่ยวกับทหารม้ารถถัง พร้อมข้อความว่าได้รู้จักทหารม้าแน่รอบนี้ ซึ่งสะท้อนถึงความตึงเครียดในพื้นที่ปฏิบัติการค่ะ ทั้งนี้ในโซเชียลได้ร่วมไว้อาลัย และสดุดีความกล้าหาญของสิบเอกชวกรเดชขุนทด พร้อมส่งกำลังใจให้ครอบครัวทหารกล้าผู้เสียสละค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN